There's a family in our driveway.
Who is that?
It's us.
หากเอ่ยชื่อ Jordan Peele ก่อนปี สองพันสิบเจ็ด หลายคนคงรู้จักเขาในฐานะนักแสดงตลกคนหนึ่งของวงการหนังฮอลลีวูด และเขาจะไม่ได้ถูกจดจำแน่หากเขายังคงยืนอยู่บนสถานะของนักแสดง ไม่ก้าวตามความฝันที่อยากจะเป็นผู้กำกับ และในวันนี้ใครจะคิดว่า Jordan Peele จะกลายมาเป็นผู้กำกับที่มีผลงานช็อกโลกอย่าง Getout ลวงร่างจิตหลอน ภาพยนตร์ระทึกขวัญเสียดสีสังคมที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ส่งผลให้ Jordan Peele คว้ารางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมมาครอง และในปีนี้ปี สองพันสิบเก้า เราจะได้พบกับอีกหนึ่งงานสำคัญของ Jordan Peele ที่ระทึกกว่า dark กว่า และหลอนยิ่งกว่า Get Out ใน Us หลอนลวงเรา Us เป็นเรื่องราวสุดหลอนของอเดเลดวิลสัน หญิงสาวซึ่งกลับไปยังชายหาดบ้านเกิดในวัยเด็กของเธอ พร้อมกับสามีและลูกๆอีกสองคนเพื่อพักผ่อน ที่ชายฝั่งแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ อเดเลดถูกหลอกหลอนจากอาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถอธิบายและแก้ไขได้จากอดีตของเธอ และไม่นานความหวาดระแวงนั้นถูกยกระดับมากยิ่งขึ้น จนความระทึกเริ่มก่อตัว เมื่อจู่ๆก็มีผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญถึงสี่คนมาหาพวกเขาและเธอถึงบ้านพัก แถมยังพร้อมที่จะปลิดชีพครอบครัวของอเดเลด และที่เหนือกว่าความคาดคิดไปกว่านั้นคือศัตรูทั้งสี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้า นั้นมีรูปร่างหน้าตาถอดแบบมาจากพวกเขาและเธอ ที่สำคัญพวกมันล้วนรู้ความคิดของทุกคน จะเป็นยังไงเมื่ออเดเลดและครอบครัวต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวและแปลกประหลาดกว่าที่เคยพบเห็นมา หรือนี่คือการต่อสู้กับร่างแฝดปีศาจของพวกเขาเอง ในบทอเดเลดวิลสันตัวเอกของเรื่องได้นักแสดงสาว Lupita Nyong'o เจ้าของรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมปี สองพันสิบสี่ จาก Twelve Years a Slave มารับบทนำ แล้วร่วมฝ่าความหลอนไปกับแก๊ปสามีของเธอที่ได้อีกหนึ่งนักแสดงผิวสีมากฝีมือ วินสตันดูคที่ได้กลับมาร่วมงานกับลูพิตาอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งสองเคยได้พบกันมาแล้วจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ค่ายมาเวล Black Panther
We need to move and keep moving.
Be careful.
หลังจากที่ได้ดูตัวอย่าง Us หลอนลวงเรา รวมกับฝีมือของ Jordan Peele ที่การันตีมาแล้วจากหนังมากไอเดียอย่าง Getout จึงคาดหวังได้ว่า Us จะต้องเป็นหนังสยองที่มีการวางพล็อตเรื่องที่เดาทางได้ยาก บวกกับบรรยากาศที่มีความจิตหลอน จนทำให้หนังเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจไม่น้อย และหลังจากที่ได้มีการฉายรอบสื่อในต่างประเทศ Us หลอนลวงเรายังได้คะแนนบนเว็บ Rotten Tomatoes สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากนักวิจารณ์ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด รีวิว และไม่แปลกใจเลยที่คำวิจารณ์ชุดแรกจากผู้ที่ได้ชมหนังเรื่องนี้ก่อนใครล้วนแล้วแต่ออกมาในเชิงบวกด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นจอห์นเดโฟจากสื่อ The Hollywood Reporter ที่บอกว่า Us มีทั้งความหักมุม ประชดประชัน และเสียดสี เต็มไปด้วยหมัดรัวที่จะพุ่งเข้าใส่คุณไม่หยุด อิรินคาสันจากสื่อซีเน็ตบอกว่า Us เปรียบเสมือนกระจกของ Getout แต่น่ากลัวกว่าเมื่อเทียบกันในด้านของการวิจารณ์สังคม และตัวสำเนาก็ไม่มีทางเหมือนกับตัวต้นฉบับอยู่แล้ว อิริกจากสื่ออินดี้ไวหากคุณคิดว่า Funny Games เป็นอะไรที่ระทึกขวัญแล้ว มันอาจจะเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวที่คุณจะได้รับจาก Us ก็ได้ แมตต์โดนาโตจากสื่อ We Got This Covered Us คือสิ่งที่พิสูจน์ว่า Jordan Peele ในวันนี้คือหนึ่งในผู้สร้างหนังที่มีพลังมากที่สุดคนหนึ่งในหนังประเภทนี้ ครับ นั่นเป็นเพียงรีวิวส่วนหนึ่งจากสื่อชั้นนำสำนักต่างๆ และถ้าหากคุณอยากรู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหน เตรียมตัวไปพิสูจน์ความระทึกจากจินตนาการของผู้ชนะรางวัลออสการ์ Jordan Peele ที่ได้สร้างผลงานแห่งฝันร้ายครั้งใหม่ให้กับคุณ ใน Us หลอนลวงเรา ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ หลอนขึ้นหิ้งทุกโรงภาพยนตร์ สุดท้ายนี้คุณคิดว่า Us หลอนลวงเราจะเป็นหนังที่หลอนระทึกที่สุดของปีนี้หรือไม่ และหรือมีเรื่องอะไรที่คุณคิดว่าน่าดูกว่าเรื่องนี้อีกในปีนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ